อย่างแรกเลยนะครับครูแม็กก็ขอสวัสดีเด็กนักเรียนที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับที่เข้ามารับชมวันนี้ก็พบกับผม KruTeerawut รุ่งสุวรรณในช่องห้องเรียนครูแม็กอีกแล้วนะครับในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมระดับชั้นประถมศึกษาปีที่3
ภาคเรียนที่2ตอนที่5หน่วยการเรียนรู้ที่3เศรษฐศาสตร์ใกล้ตัวบทที่2การวางแผนการใช้จ่ายเงินของตนเองในวันนี้นะครับนักเรียนเราก็จะเรียนกันในหัวข้อเรื่องการทำบัญชีวิเคราะห์การใช้จ่าย
สำหรับนักเรียนนะครับที่เรียนสดผ่านทาง LINE Meeting และทำงานที่ครูแม็กมอบหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วภายในคาบเรียนนักเรียนก็สามารถส่งงานครูแม็กได้เลยนะครับหรือนักเรียนคนไหนนะครับที่ยังทำไม่เสร็จก็สามารถดูคลิปนี้ได้เลยครับจะเป็นวิดีโอการสอนย้อนหลังนะครับและนักเรียนคนไหนนะครับที่ไม่ได้เข้าเรียนตามเวลาที่ครูแม็กกำหนดนักเรียนก็สามารถทำงานส่งครูแม็กเป็นงานย้อนหลังได้เช่นกันครับ
และที่สำคัญนะครับนักเรียนก็อย่าลืมเตรียมแบบฝึกหัดแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่3นักเรียนสามารถเปิดหนังสือเรียนควบคู่กับการสอนและนักเรียนสามารถทำแบบฝึกหัดขณะที่ครูแม็กสอนได้เลยนะครับนักเรียนพร้อมกันหรือยังครับงั้นเดี๋ยวเรามาเข้าสู่เนื้อหาการเรียนไปพร้อมๆกันเลยนะครับ
นักเรียนครับอย่างแรกเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้กันสักหน่อยนะครับนักเรียนข้อ1บอกวิธีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อวิเคราะห์การใช้จ่ายเงินได้ข้อ2วิเคราะห์ประโยชน์การทำบัญชีรายรับรายจ่ายและข้อ3นะครับนักเรียนคือเห็นความสำคัญของการทำบัญชี
เพื่อวิเคราะห์การใช้จ่ายที่จ่ายเป็นและเหมาะสมนั่นเองครับเมื่อนักเรียนนะครับพิจารณาจากสิ่งเหล่านี้แล้วนักเรียนควรทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อเป็นข้อมูลไว้ช่วยวิเคราะห์การใช้จ่ายเงินของตนเองเงินของเราว่าเราใช้จ่ายเงินได้เหมาะสมหรือไม่และมีค่าใช้จ่ายที่ฟุ่มเฟือยหรือไม่เพื่อจะได้หาแนวทางปรับการใช้จ่ายเงินให้เหมาะสมนักเรียนครับเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับตัวอย่างบัญชีรายรับรายจ่ายของเด็กชายธีรวุฒิวันที่1นะครับได้เงินมาจากคุณพ่อ100 บาทค่าน้ำอัดลม20 บาทค่าอาหารเช้า30 บาทค่าลูกอม10 บาทยอดเงินคงเหลือในการใช้จ่ายรายวันของวันที่1เด็กชายธีรวุฒิเหลือเงิน40 บาทนั่นเองครับมาดูวันที่2ตัวอย่างบัญชีรายรับรายจ่ายของเด็กชายธีรวุฒิได้เงินจากคุณแม่100 บาทค่าขนมกรุบกรอบ20 บาทค่าอาหารกลางวัน30 บาทค่านมกล่อง UHT 10 บาทยอดเงินคงเหลือในการใช้จ่ายรายวันของวันที่2เด็กชายธีรวุฒิเหลือเงิน40 บาทถ้านักเรียนนะครับจดบันทึกในรูปแบบนี้นักเรียนก็จะเห็นว่าเหลือเงินในวันที่1เนี่ย40 บาทวันที่2ก็เหลือเงิน40 บาทนั่นเองครับแต่ที่เราจดไว้นะครับมันไม่ชัดเจนใช่ไหมล่ะครับเรามาดูกันนะครับถ้านักเรียนทำบัญชีรายรับรายจ่ายเห็นไหมครับเด็กชายธีรวุฒิที่จดลงไปด้วยก็คือวันเดือนปีวันที่9สิงหาคม 2564 นั่นเองครับแบบนี้มันก็จะดูชัดเจนกว่านะครับและดูง่ายเรามาดูบัญชีรายรับรายจ่ายกันต่อเลยนะครับเด็กชายธีรวุฒินะครับได้เงินจากคุณพ่อเป็นรายรับ100 บาทค่าน้ำอัดลมเป็นรายจ่าย20 บาทค่าอาหารเช้าเป็นรายจ่าย30 บาทค่าลูกอมเป็นรายจ่าย10 บาทเหลือเงินคงเหลือ40 บาทถ้านักเรียนจดบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายในรูปแบบนี้นะครับเราก็จะดูง่ายกว่าใช่ไหมล่ะครับนักเรียนและยังมีวันเดือนปีกำกับในบัญชีรายรับรายจ่ายด้วยนะครับแถมยังดูง่ายและชัดเจนอีกด้วยนะครับ งั้นเดี๋ยวเรามาดูวันต่อไปกันเลยนะครับนักเรียนวันที่2วันที่10สิงหาคม 2564 ได้เงินจากคุณแม่เป็นรายรับ100 บาทค่าขนมกรุบกรอบเป็นรายจ่าย20 บาทและค่านมกล่อง UHT เป็นรายจ่าย10 บาทเหลือเงินคงเหลือ40 บาท นักเรียนครับเรามาลองดูกันสิว่ารายจ่ายที่เหมาะสมมีอะไรบ้างและรายจ่ายที่ฟุ่มเฟือยและไม่จำเป็นมีอะไรบ้างครูแม็กก็จะสรุปนะครับรายจ่ายที่เหมาะสมค่าอาหารเช้า จำเป็นใช่ไหมล่ะครับนักเรียน30 บาท2รายการของทั้ง2วันและก็ค่านมกล่อง UHT 10 บาทเป็นสิ่งที่จำเป็นใช่ไหมล่ะครับนักเรียนเพราะเมื่อเราทานนม UHT ทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตและแข็งแรงนั่นเองครับเรามาดูกันต่อเลยนะครับสำหรับรายจ่ายที่ฟุ่มเฟือยและไม่จำเป็นก็จะมีค่าน้ำอัดลม20 บาทค่าลูกอม10 บาทค่าขนมกรุบกรอบ20 บาทถ้านักเรียนนะครับรู้จักประหยัดรายจ่ายที่ฟุ่มเฟือยและไม่จำเป็นถ้าเราประหยัดเงินค่าใช้จ่ายในส่วนนี้เราก็จะประหยัดเงินและมีเงินคงเหลือไว้เก็บออมจำนวน50 บาทสาระน่ารู้ของครูแม็กในวันนี้นะครับครูแม็กก็มีเกร็ดเล็กๆน้อยๆมาฝากนักเรียนนะครับให้นักเรียนนะครับช่วยกันแสดงความคิดเห็นคำถามชวนคิด เดี๋ยวนักเรียนนะครับมาช่วยกันตอบคำถามดังต่อไปนี้นะครับข้อที่1นะครับนักเรียนใช้สิ่งใดในการซื้อสินค้าและบริการ เงินใช่ไหมล่ะครับข้อที่2นักเรียนใช้จ่ายเงินในชีวิตประจำวันเพื่อซื้อสิ่งใด นักเรียนบางคนนะครับก็อาจจะบอกว่าซื้อขนมค่ะซื้ออาหารครับซื้ออุปกรณ์การเรียนค่ะหรือพวกหนูบางคนก็อาจจะซื้อหลายๆอย่างการซื้อสิ่งของเครื่องใช้ของแต่ละคนนะครับก็จะแตกต่างกันออกไปขึ้นอยู่กับความพึงพอใจในการเลือกซื้อของแต่ละคนนั่นเองครับ นักเรียนครับเรามาดูข้อที่3กันต่อเลยนะครับนักเรียนมีเงินเหลือเก็บหรือไม่นักเรียนบางคนนะครับก็มีเงินเหลือเก็บใช่ไหมล่ะครับบางคนก็บอกว่าผมหยอดกระปุกออมเงินเป็นประจำทุกวันบางคนก็บอกว่าไม่มีครับผมมีเหตุจำเป็นจึงต้องใช้เงินนักเรียนครับเดี๋ยวเรามาดูข้อที่4กันต่อเลยนะครับนักเรียนเคยบันทึกบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเองหรือไม่อย่างไรนักเรียนบางคนนะครับก็อาจจะตอบครูแม็กว่าเคยครับผมทำเป็นประจำบางคนก็อาจจะตอบว่าไม่เคยแล้วบันทึกนะครับรายรับรายจ่ายของแต่ละวันนะเราควรทำลงสมุดบางคนก็จดไว้เฉยๆไม่มีตารางหรือวันที่ประกอบเดี๋ยวเรามาดูข้อสุดท้ายกันต่อเลยนะครับก็คือข้อที่5นั่นเองครับนักเรียนคิดว่าการทำบัญชีรายรับรายจ่ายมีประโยชน์อย่างไรแน่นอนครับว่ามีประโยชน์ใช่ไหมล่ะครับนักเรียนมีประโยชน์เพราะการทำบัญชีรายรับรายจ่ายทำให้เรานั้นรู้ว่ารายรับรายจ่ายของตนเองมีเงินออมเรานั้นสามารถที่จะทบทวนหรือตรวจสอบการใช้จ่ายเงินของเราในแต่ละวันได้นั่นเองครับแล้วนักเรียนคิดว่าจริงหรือไม่ครับถ้าเรารู้จักทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะครับและจดบันทึกทุกวันนักเรียนครับเดี๋ยวเรามาดูกันซิว่าประโยชน์ของการทำบัญชีรายรับรายจ่ายมีประโยชน์อย่างไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลยนะครับนักเรียนการที่เราทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์ได้ว่า รายจ่ายใดจำเป็น รายจ่ายใดไม่จำเป็น และเราควรแบ่งเงินเก็บเงินออมไว้ใช้จ่ายเท่าไหร่ ซึ่งจะทำให้เราลดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นและไม่เหมาะสมนั่นเองครับนักเรียนและมีเงินเหลือเก็บเหลือไว้ใช้ในยามจำเป็นหรือฉุกเฉินนั่นเอง ข้อที่1นะครับนักเรียนก็คือเราได้ทบทวนและตรวจสอบการใช้จ่ายเงินของตัวเราเองในแต่ละวัน ข้อที่2ทำให้เรารู้รายรับรายจ่ายของตนเอง ข้อที่3เรามีเงินเหลือเก็บไว้ใช้เพื่ออนาคตและยามจำเป็นหรือฉุกเฉินเราก็สามารถนำเงินเก็บก้อนนี้มาใช้ได้ทันที โดยที่เรานะครับไม่ต้องเสียเวลาหาเงินหรือกู้ยืมเงินเพื่อนำมาใช้ และข้อที่4ก็คือนักเรียนมีเงินออมนั่นเองครับและก็ยังมีข้ออื่นๆอีกนะครับขึ้นอยู่กับการใช้ของแต่ละคนที่แตกต่างกันออกไปนักเรียนก็อย่าลืมลองทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตัวเองกันดูนะครับนักเรียนครับเดี๋ยวเรามาทบทวนบทเรียนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับไปพร้อมกันเลยนะครับนักเรียนรายได้หรือรายรับคือเงินหรือสิ่งอื่นๆที่เราได้มาจากการประกอบอาชีพเช่นเงินเดือนเงินที่เราได้รับมาจากการขายสินค้าหรือรางวัลจากการที่นักเรียนนะครับไปเข้าร่วมการแข่งขันในกิจกรรมต่างๆเป็นต้นซึ่งรายได้ของนักเรียนส่วนใหญ่ก็ได้มาจากผู้ปกครองนั่นเองครับหรือพ่อแม่เมื่อเรามีรายได้เราก็จะนำรายได้หรือรายรับเนี่ยนำไปใช้จ่ายในด้านต่างๆอย่างเช่นนักเรียนซื้อของกินของใช้หรือเป็นค่าใช้จ่ายภายในบ้านเป็นค่าเล่าเรียนหนังสือซึ่งสิ่งเหล่านี้เราเรียกว่ารายจ่ายนั่นเองครับครูแม็กก็จะขอสรุปให้นักเรียนฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับรายจ่ายคือค่าใช้จ่ายที่เรานำรายรับที่ได้มานั้นจ่ายออกไปสรุปกันอีกครั้งนะครับนักเรียนรายรับก็คือเงินที่เราหามาได้นั่นเองครับส่วนรายจ่ายก็คือเงินที่เรานำออกไปใช้จ่ายรายรับหรือรายจ่ายของแต่ละคนนะครับก็จะแตกต่างกันออกไปจะมากหรือจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับการใช้จ่ายของแต่ละคนถ้านักเรียนนะครับรู้จักใช้จ่ายอย่างประหยัดรายจ่ายของเราก็จะน้อยลงไปด้วยนะครับทำให้เราไม่ต้องนำรายรับไปใช้จ่ายที่มากจนเกินความจำเป็นก็จะทำให้เรามีเงินเหลือเก็บนั่นเองครับนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนในคาบเรียนนี้ครูแม็กก็ขอฝากให้นักเรียนนะครับลองทำบัญชีกันดูนะครับบัญชีรายรับรายจ่ายของแต่ละคน ซึ่งการทำบัญชีนะครับก็มีประโยชน์หลายอย่างเนอะตามที่ครูแม็กได้สอนนักเรียนไปในวันนี้และนักเรียนก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนนำวิธีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันให้ถูกต้องและถูกวิธีด้วยนะครับครูแม็กก็มีชิ้นงานมอบหมายให้นักเรียนทำเป็นการบ้านด้วยนะครับในคาบเรียนนี้ให้นักเรียนทำชิ้นงานในแบบฝึกหัดสิ่งแรกที่นักเรียนต้องเตรียมเพื่อการทำงานที่ครูแม็กมอบหมายก็คือหนังสือแบบฝึกหัดแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้และหนังสือเรียนวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมชั้นประถมศึกษาปีที่3อุปกรณ์เครื่องเขียนนักเรียนสามารถเปิดหนังสือการเรียนควบคู่กับการทำแบบฝึกหัดได้นะครับเมื่อนักเรียนทำงานที่ครูแม็กมอบหมายเสร็จเรียบร้อยแล้วให้นักเรียนเขียนชื่อชั้นเลขที่ด้วยดินสอให้เรียบร้อยด้วยนะครับใต้มุมขวาด้านล่างที่มีที่ว่างให้เขียนชื่อนะครับเมื่อนักเรียนเตรียมหนังสือแบบฝึกหัดแบบวัดและบันทึกผลการเรียนรู้วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมเรียบร้อยแล้ว
ให้นักเรียนนะครับเปิดแบบฝึกหัดไปที่หน้าที่50ครูแม็กนะครับก็จะให้นักเรียนทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตนเองในเวลา3วันแล้วเขียนสรุปการใช้จ่ายของตนเองนักเรียนสังเกตเห็นบนตารางไหมครับบัญชีรายรับรายจ่ายของฉันบนตารางนะครับก็จะประกอบไปด้วยวันเดือนปีรายการรายรับรายจ่ายคงเหลือเดี๋ยวครูแม็กจะยกตัวอย่างคำตอบให้นักเรียนดูกันนะครับก็ให้นักเรียนเขียนวันเดือนปีลงไปก่อนเลยนะครับอย่างแรกวันที่6เดือนธันวาคม 2564 รายการแรกนะครับของครูแม็กแม่ให้เงิน150 บาทก็คือรายรับนั่นเองครับส่วนรายจ่ายก็ให้นักเรียนขีดส่วนยอดเงินคงเหลือนะครับก็คือ150 บาทนั่นเองครับเพราะในวันนี้นะครับเรายังไม่ได้ใช้จ่ายก็ยังคงเหลือเงินเท่าเดิมก็คือ150 บาทนั่นเองครับรายการที่2ของครูแม็กนะครับก็คือซื้ออาหารก็เป็นรายจ่าย40 บาทนั่นเองครับส่วนยอดเงินคงเหลือนะครับก็ให้นักเรียนนำรายรับเงินของคุณแม่150 บาทมาลบกับรายจ่าย40 บาทนักเรียนก็จะคงเหลือเงิน110 บาทนั่นเองครับให้นักเรียนใส่ไว้ที่ตารางคงเหลือส่วนรายการที่3ของครูแม็กนะครับก็คือซื้อขนมเป็นรายจ่าย50 บาทนักเรียนก็เอายอดคงเหลือจากการซื้ออาหาร110 บาทมาลบกับ50นักเรียนก็จะคงเหลือเงิน60 บาทรายการที่4ของครูแม็กนะครับก็คือซื้อนมกล่องนั่นเองครับเป็นรายจ่าย20 บาทก็ให้นักเรียนนะครับเอายอดคงเหลือจากการซื้อขนม60 บาทมาลบกับ
20 นักเรียนก็จะได้ยอดคงเหลือที่ 40 บาทนั่นเองครับส่วนรายการที่ 5 ของครูแม็กนะครับก็คือซื้อยางลบรายจ่าย 10 บาทก็ให้นักเรียนนะครับนำยอดคงเหลือของการซื้อนมกล่อง 40 บาทมาลบกับ 10 บาทเท่ากับ 30 บาทนั่นเองครับนักเรียนก็ใส่ลงไปเลยนะครับที่ยอดคงเหลือส่วนรายการสุดท้ายของครูแม็กนะครับก็คือรายการที่ 6 นั่นเองครับซื้อน้ำอัดลมเป็นรายจ่าย 20 บาทนักเรียนก็นำยอดคงเหลือจากการซื้อยางลบ 30 บาทนะครับมาลบกับรายการสุดท้ายนั่นก็คือซื้อน้ำอัดลม 20 บาทนักเรียนก็เอามาลบกันเลยครับ30ลบ20นักเรียนก็ได้ยอดคงเหลือที่ 10 บาทนั่นเองครับสรุปแล้วนะครับวันนี้ครูแม็กได้รับเงินจากคุณแม่นะครับ150 บาทครูแม็กก็มีรายจ่ายทั้งหมดของวันนี้นั่นก็คือ140 บาทนั่นเองครับครูแม็กก็ยังมียอดเงินคงเหลืออยู่อีก10 บาทอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคำตอบของครูแม็กนะครับแล้วข้อที่เหลือนะครับก็ให้นักเรียนทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตัวเองใน3วันหรือนักเรียนจะเขียนย้อนหลัง3วันก็ได้นะครับแล้วเขียนสรุปการใช้จ่ายของตนเองใน3วันว่านักเรียนนะครับมีรายได้ทั้งหมดกี่บาทมีรายจ่ายทั้งหมดกี่บาทและใน3วันของนักเรียนนะครับมียอดเงินคงเหลือทั้งหมดกี่บาทและนักเรียนก็สรุปการใช้จ่ายของตนเองด้วยนะครับสำหรับข้อที่เหลือให้นักเรียนนะครับเปิดไปหน้าที่ 51 เขียนอธิบายการวางแผนหารายได้ที่สุจริตและนำเงินมาใช้จ่ายอย่างเหมาะสมตามประเด็นที่กำหนดหัวข้อแรกนะครับก็คือการวางแผนหารายได้ที่สุจริตโดยวิธีใดบ้างครูแม็กก็ยกตัวอย่างให้นักเรียนฟังนะครับก็อย่างเช่นช่วยพ่อแม่ทำขนมไปขายที่ตลาดหน้าหมู่บ้านหรือนักเรียนจะรับจ้างทำงานพาร์ทไทม์งานพิเศษเวลาที่เราว่างรับจ้างล้างจานกวาดบ้านถูบ้านและนักเรียนล่ะครับวางแผนนำเงินที่เหลือมาใช้จ่ายอย่างไรบ้างตัวอย่างคำตอบของครูแม็กนะครับก็จะนำเงินนะครับไปบริจาคเพื่อการกุศลเช่นบริจาคเงินเพื่อเด็กผู้ด้อยโอกาสบริจาคเงินสร้างโรงพยาบาลและนำไปฝากธนาคารเพื่อให้เงินมีความปลอดภัยและได้รับดอกเบี้ยนั่นเองครับเป็นยังไงกันบ้างล่ะครับนักเรียนอันนี้ก็คือตัวอย่างคำตอบของครูแม็กในวันนี้นะครับส่วนข้อที่เหลือนักเรียนก็อย่าลืมทำให้ครบทุกข้อด้วยนะครับ
และนักเรียนก็อย่าลืมตรวจทานคำตอบว่านักเรียนได้ทำครบทุกข้อตามที่ครูสั่งหรือไม่ เมื่อนักเรียนทำงานตามที่ครูมอบหมายเสร็จแล้ว ให้นักเรียนถ่ายรูปชิ้นงานของนักเรียน ส่งงานครูใต้โพสต์นี้ในคอมเมนต์นะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบเจอกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะครับ
นักเรียนก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อนักเรียนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับการเรียนการสอนนะครับ สวัสดีครับ
Realign yourself with the world, baby.